คุณผู้ชมครับเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการเลือกสวในระดับอำเภอ ซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศนะครับก็ค่อนข้างแตกต่างกันเลยนะครับบางพื้นที่ที่มีผู้สมัครไปที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยก็จะมีบรรยากาศที่ค่อนข้างคึกคักหน่อยนะครับแต่สำหรับในหลาย ๆ พื้นที่เองเมื่อก็มีการรายงานเข้ามานะครับว่ามีการปิดการเลือกไปตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกาไปแล้วนะครับซึ่งก็มีการตั้งคำถามด้วยเหมือนกันนะครับข้อสังเกตทั้งในเรื่องของทำไมบัตรเสียเยอะนะครับแล้วก็เรื่องของคะแนนเท่ากันทำไมจะต้องให้ใช้วิธีการจับสลากนะครับรวมถึงแนวทางในการเข้าไปสังเกตการการเลือกเนี่ยครับว่าทำไมถึงมีแต่ภาพไม่มีเสียงนะครับสิ่งนี้เองหรือเปล่านะครับที่จะทำให้ไอลอนั้นจะออกมาตั้งเวทีในการพูดคุยกันในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งก็จะมีการเชิญคนดวงแตกนะครับที่ไม่ผ่านการเลือกในรอบของอำเภอมาแบ่งปันประสบการณ์ที่เจอกันนะครับก็มีคนที่เข้ามาให้ข้อมูลในโพสต์ออกมากันค่อนข้างแตกต่างหลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่มองทั้งในแง่บวกคนที่มองในแบบงงๆนะครับมีการตั้งคำถามด้วยนะครับอย่างเช่นว่าในการไปเลือกเนี่ยครับมีคนที่เห็นหลายๆคนเนี่ยคุยกันเหมือนรู้จักสนิทสนมกันมากเลยแต่ว่าทำไมเวลาเราไปแล้วเนี่ยถึงไม่รู้จักใครเลยนะครับ คุณผู้ชมครับจากยอดผู้สมัครกว่า 46,206 คนนะครับกกต.แถลงสรุปล่าสุดเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับมีผู้ผ่านการเลือกระดับอำเภออยู่ที่ 23,645 คนพร้อม 22 คำร้องอย่างเช่นผู้สมัครมารายงานตัวไม่ทันเวลา 9 นาฬิกาพบว่ามีการนำหูฟังบลูทูธซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับเข้าไปในคูหาได้ 1 กรณีขณะที่การจัดจุดสังเกตการณ์บางแห่งสถานที่จำกัดนะครับจึงได้แก้ปัญหาด้วยการจัดห้องให้ได้ชมภาพจากกล้องวงจรปิดแทนซึ่งหลายพื้นที่มีการตั้งข้อสังเกตครับว่ามีแต่ภาพซึ่งไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่มีเสียงด้วยนะครับ
ให้ความสะดวกสบายได้ดีแบบว่าก็มีจุดอำนวยให้กับมีลิฟต์ที่ใช้ได้จริงอำนวยให้กับผู้พิการได้แล้วแต่ในส่วนของ ผู้สังเกตการณ์เนี่ยเราจะได้อยู่ในห้อง ที่เป็นเหมือนห้องกล้องแล้วเราก็จะมองเห็นผ่านกล้องสี่มุมเท่านั้นซึ่งเป็นสี่มุมเป็นภาพกว้างอาจจะมองภาพได้ยากนิดนึงเรื่องของความละเอียดกล้องด้วยเป็นในแง่ของการ จับสลากเพื่อไปเลือกไขว้ เนื่องด้วยความที่ต้องจับกันเยอะแล้วก็มีจำนวนคนเยอะกว่าจะแบ่งกลุ่มเนี่ยก็อาจจะนานหน่อยต่อไปซึ่งจะเป็นรอบระดับจังหวัดเนี่ยคิดว่าก็จะมาลงที่จังหวัดสมุทรปราการเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกไปข้างต้นว่าจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยมีความโดดเด่นในแง่ของการเมืองท้องถิ่นเป็นพิเศษก็ยังมีอะไรที่น่าจับตามองอีกค่ะอาจจะมีผลจากครั้งนี้ทำให้น่าจับตามองมากขึ้นในระดับจังหวัดค่ะ
ด้านสิทธิโชคอินทรวิเศษหนึ่งในกกต.กลางซึ่งลงพื้นที่ดูความเรียบร้อยที่อำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับก็ระบุว่าภาพรวมเนี่ยเรียบร้อยดีส่วนเรื่องของการร้องเรียนกกต.จะแบ่งออกเป็น2กรณีนะครับก็คือเรื่องที่วินิจฉัยได้ทันทีกับเรื่องที่ต้องรอวินิจฉัยแต่ยืนยันว่าการคัดเลือกจะยึดตามไทม์ไลน์เดิมครับ ขณะที่นายพริศ วัชรสินธุ สสก้าวไกลในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาเมือง การสื่อสารมวลชน และการมีส่วนร่วมของประชาชนสภาผู้แทนราษฎร ก็ลงพื้นที่ไปสังเกตการณ์การเลือกสวในระดับอำเภอที่เขตจตุจักรกรุงเทพด้วยนะครับ พร้อมกับข้อเสนอ 3 ข้อเรียกร้องไปถึงกกต.ครับอย่างแรกก็คืออยากเห็นการจัดสถานที่สังเกตการณ์ที่ใกล้ชิดมากขึ้นในการเลือกสวระดับจังหวัด2ก็คือมาตรฐานการปฏิบัติในแต่ละหน่วยงานเลือกไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นการจับสลากแบ่งสายแนวการปฏิบัติการพูดคุยแนะนำตัวระหว่างผู้สมัคร และ 3 ก็ขอให้กกต.นั้นถอดบทเรียนการเลือกตั้งในรอบนี้เพื่อประสิทธิภาพในการเลือกรอบต่อไปนั่นเองครับ สำหรับผู้ที่ผ่านการเลือกระดับอำเภอนะครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้หลายคนก็ใช้สื่อสังคมออนไลน์แจ้งข่าวว่าได้ไปต่อในระดับจังหวัด ขณะที่หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยครับว่าทำไมต้องใช้วิธีการจับสลากเมื่อคะแนนเท่ากัน และการมีบัตรเสียจำนวนมาก ขณะที่ทีมข่าวก็ได้ไปพูดคุยกับผู้สมัครบางคนที่ไม่ผ่านระดับอำเภอครับอย่างคุณธนรัตน์เจตวรัญยูบอกนะครับว่าเขาเป็นสถาปนิกที่ดูแลด้านสิ่งแวดล้อม จึงสมัครเข้ามาอยากผลักดันเรื่องนี้ แต่ว่าไม่ผ่านเข้ารอบ พร้อมระบุว่ากระบวนการเลือกมีการในเรื่องของการจัดตั้งเมื่อเข้าสู่รอบเลือกไขว้นะครับ และก็อาจจะทำให้รอบสุดท้ายไม่ได้สวที่เป็นตัวแทนของกลุ่มอาชีพอย่างแท้จริงครับ
ก็กระบวนการคัดเลือกก็คือช่วงเช้าที่เราเลือกกันเองอะไรเงี้ยฮะจริงๆผมได้เป็นที่หนึ่งของกลุ่ม ก็คือเข้ามาได้อย่างสบายอะไรเงี้ยแต่พอตอนช่วงบ่ายที่เป็นการเลือกไขว้ฮะมันเห็นชัดเจนเลยครับว่ามันมีการจัดตั้งกันขึ้นมาก็คือคุณจะต้องไปคุยกับอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อให้ได้คะแนนขึ้นมา มีการแลกคะแนนกันอย่างนี้ขึ้นมา แล้วก็มีการที่จัดฟ้องขึ้นมา ผมว่ารอบสองอะรุนแรง แล้วรอบสองเป็นอะไรที่ถ้าจะใช้คำว่าน่าเกลียดอะผมว่าใช้คำนั้นได้ดีมากฮะเอาถ้าถามตรงๆฮะผมว่าเราไม่ได้ตัวแทนของกลุ่มอาชีพ อย่างชัดเจนฮะยากมากกับการเลือกตั้งแบบนี้
โดยในวันนี้นะครับคุณผู้ชมผู้อำนวยการเลือกระดับอำเภอจะส่งบัญชีรายชื่อผู้ได้รับเลือกให้กับผู้อำนวยการเลือกระดับจังหวัด แล้วก็ปิดประกาศณที่ว่าการอำเภอ เผยแพร่ในเว็บไซต์กกต.แอปพลิเคชัน Smart Vote ภายใน 3 วัน ผู้อำนวยการเลือกระดับจังหวัดจะจัดทำเอกสารแนะนำตัวผู้สมัคร ส่งให้แต่ละกลุ่มเพื่อพิจารณานะครับส่วนผู้สมัครที่เห็นว่าการดำเนินการเลือกไม่ชอบด้วยกฎหมายก็สามารถที่จะไปร้องคัดค้านที่ศาลฎีกาภายใน 3 วันนั่นเองครับ